วันนี้พาทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์นวดบวกออนเซ็นที่หยินหยางสปา คนละครึ่งพลัสไม่ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้แล้ววันนี้ เพียงท่านละ 1,375 บาท ร้านจ่ายครึ่ง ลูกค้าจ่ายครึ่ง โปรสำหรับคู่รัก บรรยากาศสุดโรแมนติก โดยขั้นตอนการให้บริการเริ่มจากการนวดไทยบำบัดออฟฟิศซินโดรมสำหรับลูกค้าที่ทำงานเหนื่อยล้ามาทั้งสัปดาห์ มาคลายปวดเมื่อย หมอนวดบริการยอดเยี่ยม เรียนแก้อาการมาโดยเฉพาะ นวดเน้นๆ โดนทุกจุด การันตีด้วยรีวิวจากลูกค้าอันดับหนึ่ง ต่อด้วยการแช่ออนเซ็นจากุซซี่ กุหลาบน้ำนมสุดโรแมนติก ของเราพิเศษกว่าที่อื่น มีโคโมเทอราปี การบำบัดด้วยแสง เพื่อปรับสมดุลพลังงานของร่างกาย ผ่อนคลายสุดๆ ไปเลยค่ะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะ คนละครึ่งพลัสไม่ต้องลงทะเบียน นวดบวกออนเซ็น ร้านจ่ายครึ่ง ลูกค้าจ่ายครึ่ง เพียงท่านละ 1,375 บาท สองท่าน 2,750 บาทค่ะ